สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคน วันนี้ลุงจ๊าบมาที่สนามบินเชียงใหม่เนาะ เดี๋ยวลุงจ๊าบก็จะบินไปภูเก็ตนะครับ เดี๋ยวลุงจ๊าบก็จะถ่ายสถานที่จอดรถของสนามบินเชียงใหม่นะครับ ตรงบริเวณซ้ายมือของลุงจ๊าบนี่ก็เป็นที่จอดรถเครื่องครับ จอดฟรีนะครับ ครับ เยอะแยะมากมายเลยครับ แถวนี้เนาะ ที่จอดรถเครื่อง ลุงจ๊าบก็เอารถเครื่องมาครับ ลุงจ๊าบเอารถเครื่องมาจอดปูนนะครับ บ้านลุงจ๊าบห่างจากสนามบินเชียงใหม่ประมาณ25กิโลครับ25กิโลนะครับ เนี่ยครับ นี่ก็คือบริเวณที่จอดรถของสนามบินเชียงใหม่เนาะ ครับ บริเวณนี้ก็เป็นที่จอดรถยนต์นะครับ วันละ200ครับ ประมาณนั้นนะครับ ถ้าจอดบ่เมินบ่เกิน15นาทีก็จอดฟรีครับ ถ้าเลย15นาทีเปิดก็จะคิด ตามอัตรานะครับ ตามเปิดจะมีป้ายบอกของเปิดครับ นะครับ นี่ก็คือบริเวณที่จอดรถเนาะของสนามบินเชียงใหม่นะครับ ครับปูดก็ไปเทมตีนะครับ ที่จอดรถครับ บะฮู้วันตะใดนะครับปุ้นนะครับ ต่อรถเข้ามาในสนามบินก่อนนะครับ แล้วก็อ้อมไปทางปูนนะครับ อ้อมไปทางปูนเนาะ เข้าไปปูนครับ เป็นที่จอดรถยนต์เนาะ เป็นจ้านเป็นจ้านมันครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าสนามบินนะครับ จังหวัดเชียงใหม่เนาะ นี่ก็เป็นบริเวณทางด้านหน้านะครับ ครับตะกี้ที่ลุงจ๊าบเดินมาทางปูนนี่จะเป็นอาคาร ระหว่างประเทศนะครับ ถ้าภายในประเทศก็จะไปทางนี้นะครับ ไปทางขวามือนี้ นะครับ ครับนี่ก็ขาออกภายในประเทศนะครับ อยู่ทางด้านขวาเนาะ ครับเดี๋ยวลุงจ๊าบก็จะไปเซาะเช็คอินนะครับ ครับเดินเข้ามาแถวนี้ก็เป็นบริเวณที่เช็คอินครับ อันนี้ก็เป็นของแอร์เอเชียเนาะ แล้วก็จะมีสายการบินต่างๆนะครับ ก็จะมีป้ายบอกนะครับ บริเวณแถวนี้ก็เพิ่นก็จะมีจอบอกด้วยนะครับ เที่ยวบินขาออก เวลาเนาะ เวลาที่เราจะบินนะครับ ครับถ้าอ่อนแข้งอ่อนขาก็จะมีตีนั่งพักแถวๆบริเวณนี้นะครับ เลยที่เช็คอินนี่มาหน่อยนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นร้านขายของครับ เดินมาตอกแตกตอกแตกนี่ก็มาเจอตีแลกเปลี่ยนเงินตรานะครับนี่เป็นตีแลกเงินเนาะ ครับคู่
FD3447 ซึ่งเดินทางจาก ท่าอากาศยานเชียงใหม่แล้ว
นี่ครับ มาทางขวาเลยนะครับขวาสุดเลยนะครับ ตีแลกเงินเนาะ
3447 from Don Mueang. Thank you.
อันนี้ขาเข้านะครับ คนที่เปิดลงเครื่องบินมาปกติออกทั้งเนี้ยนะครับ ถ้าใครมาฮับเปิดฮับฝูงมาฮับญาติก็มานั่งรอแถวนี้ได้นะ นี่ตีนั่ง ครับนี่ก็เป็น ในสนามบินเชียงใหม่นะครับ ครับนี่ก็เหมาะสำหรับท่านที่บ่เคยมานะครับบ่เคยมาที่สนามบินเชียงใหม่นะครับลุงจ๊าบก็มา ถ่ายให้พอว่าเป็นจะได้นะครับ ถ้าคนที่เคยมาแล้วมาประจำแล้วมันต้องพอแล้วครับมีความหมายครับ อันนี้ลุงจ๊าบถ่ายคือสำหรับคนที่เปิ้นบ่เคยมาเนาะ ครับว่าถ้าจะมารอเปื่อนรอฝูงรอญาติก็มาแถวๆนี้นะครับ ครับตะกี้ลุงจ๊าบก็ได้ถาม รปภ.ที่นี่ว่าตอนเนี้ยเปิ้นมีรถเมล์เข้าเมืองก็บ่มีแล้วครับตอนนี้นะครับจะมีแท็กซี่นะครับตะปูนนะครับ เข้าเมืองคนละ150 บาทนะครับ ถ้าใครขึ้นรถ คือใครขึ้นรถแดงก็ได้ครับแต่ต้องเดินออกไปทางด้านนอกนะครับ ในสนามบินเปิดมือรถแดง เข้ามานะครับ ครับเมื่อเราเช็คอินเข้ามาแล้วมันก็จะมีเนี่ยมีตั๋วนะครับ boarding card นะครับหรือว่าคนจะฮ้องกันเนาะ นี่คือตั๋วเครื่องบินนะครับเพิ่นก็จะบอกรายละเอียดในนี้นะครับ ไปประตูไหนที่นั่งตะไดนะครับ ตอนนี้ลุงจ๊าบก็ได้ที่ประตู6นะครับเกต6เนาะเดี๋ยวเราก็จะเดินไปตามที่เพิ่นบอกนะครับ ครับถ้าเราอยู่เกตไหนประตูไหนมันก็จะมีบอกครับจะมีลูกศรบอกนะครับ
โปรดทราบประกาศครั้งสุดท้ายของสายการบินไทยแอร์เอเชียเที่ยวบินที่ FD343
บริเวณที่เดินมานี่ก็จะมีนะครับมีขายของฝากนะครับ
พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไป ดอน ขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณทางออก 7 โปรดขึ้นเครื่องได้ณทางออก 7 ด่วน ขอบคุณค่ะ Attention please. This is the final call.
นี่
โปรดทราบประกาศครั้งสุดท้ายของสายการบินไทยแอร์เอเชียเที่ยวบินที่ FD343 พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปดอนเมือง ขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณทางออก 7 โปรดขึ้นเครื่องได้ณทางออก 7 ด่วน
เมื่อเราผ่านจุดตรวจเข้ามาแล้วก็ เราก็ต้องหาเกตเนาะประตูนะครับที่เขาจะเข้าไปในตัวเครื่องบินนะครับ เป็นห้องว่าเกตเนาะ ก็คือประตูพาเข้าไปนั่นนะครับ ครับก็บ่ต้องกลัวหลงครับมันก็ถึงจะมีป้ายบอกนะครับเขาขึ้นเขาจะออกประตูไหนนะครับ มันมีบัตรนักครับ ที่สนามบินเชียงใหม่เนาะ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศในที่ ปากประตูออกไปสู่ เครื่องบินนะครับที่เขาจะขึ้นเครื่องบินนะครับ ถ้าเขาอยู่ ประตูไหนเขาก็ไปรออยู่ที่ตัดหน้าประตูที่จะออกไปนะครับ ครับห้องน้ำก็มีนะครับถ้าเขาผ่านจุดตรวจขึ้นมาเขามาซื้อน้ำซื้ออย่างใดครับที่นี่นะครับบริเวณนี้เนาะ ถ้าเขาซื้อลูกตั้งลุ่มมาเนี่ยมาได้นะครับ ถ้าเปิดกวดไปก็จะเอากวางไว้ตั้งลุ่มนะครับ
โปรดทราบเพื่อการรักษาความปลอดภัยของท่านท่าอากาศยานเชียงใหม่
ลุงจ๊าบ ออกประตู6นะครับเดี๋ยวลุงจ๊าบก็จะรออยู่ตรงนี้ครับใกล้ๆเนี่ยครับ เดี๋ยวถึงเวลาที่เครื่องบินจะขึ้นเปิดก็จะฮ้องครับ ครับเมื่อเราผ่านประตูเข้ามาแล้วก็นะครับที่เราจะเดินไป ขึ้นเครื่องนะครับก็คือตรงนี้ครับ ขึ้นเครื่อง6ประตู6นะครับคุณ เติ้นเวิร์นตัวเล็กบเล่นครับ นี่ บิน นั่นคุณ ปูนครับ หาทางเดียวเนี่ยครับ ต้องแวะหันแวะนี่มันตึงแวะบ่ได้ครับ เปิดปิดหมด <laughs> คุณ แอร์เอเชียจะแดงปะลึงครับ นี่ประตู6นะครับ นี่ เลี้ยวไปนะครับต้องไปก่อนเป็นหมู่เป็นจุ้มนะครับ ลุงจ๊าบได้นั่ง 10B นะครับ ครับเข้ามาตรงนี้ก็เป็นจะฮ้องว่างวงจ้างนะครับ มาถึงที่งวงจ้างนี่คนก็จะแน่นหน่อยนะครับ
ยินดีต้อนรับครับเชิญครับ
ดี
10B อยู่ด้านขวามือเดินตามเลข 10 ได้เลยครับ B เป็นที่นั่งตรงกลางนะครับเชิญเลยครับ
ครับ ครับเฮานั่งที่นั่งไหนก็จะมีป้ายบอกนะครับ
เวลาอย่างติดหลังแล้วนั่ง ไปงานศพ คือบอกโอ้ วิ่งไว้
จ๊าบก็ได้ออกจากหัวตัวเครื่องบินมาแล้วครับ เดี๋ยวลุงจ๊าบก็จะไป เซาะต่อรถครับ จะเข้าตัวเมืองภูเก็ตนะ ต่อรถโดยสาร
May I have your attention please? Waiting for passenger named Mr.
ครับนี่ก็เดินไปเรื่อยๆเนาะไปทางออก ครับที่ฮับกระเป๋านะครับถ้าไผโหลดกระเป๋ามานะครับ นี่ลุงจ๊าบก็จะเดินไปนะครับ โอ้ยาวเหมือนกันเนาะสนามบินภูเก็ตเนี่ย ทางออกนะครับ ไปเรื่อยๆเนาะ นี่ ครับบริเวณนี้ก็เป็นที่ ฮับกระเป๋าครับ
All passengers to put on your mask and keep your social distance at all times. Thank you.
ครับแจ๊บก็ได้ออกมานะครับ จากประตูทางออกนะครับ ถึงละ ไปทางนอกนี่เลยครับ ครับลุงจ๊าบก็จะไปซอก รถบัสนะครับ เคยเข้าตัวเมืองภูเก็ตเนาะ ตามข้อมูลว่า ถ้าเดินออกมาคือเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายเดินไปเรื่อยๆครับ เพราะว่ารถมันจะแอบอยู่ตรงมุมนี้นะครับ อยู่ทางใดเนาะรถเมล์ มันแอบอยู่ทางใด โอ้โหเลยแอบอยู่ดังเพ่ครับรถเมล์ หันแล้วครับหันใต้มาละ นี่นะครับ เอาออกจากสนามบินมันเลาะมาเรื่อยๆครับ มันจะแอบอยู่จอกนี่นะครับ นี่ป้าละ รถเข้าเมืองครับ เข้าเมือง ครับ